One, two, three, come on!
Come on, come on.
ขอสวัสดีนักเรียนชั้นม .ห้า และก็คนรักตัวเลขทุกคนครับสำหรับวันนี้เรามาถึง part ที่สี่นะครับกราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบเป็นแนวข้อสอบเก็บคะแนนข้อสอบกลางภาคหรือข้อสอบปลายภาคนะครับเราสรุปทุกฟังก์ชันแล้วนะ part ที่สามวันนี้ part ที่สี่เป็นแนวข้อสอบไปลุยครับ สรุปก่อนนะครับสำหรับฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะมีองค์ประกอบคือโดเมน range แอมพลิจูดและคาบนะครับ จุดสำคัญมีทั้งหมดมีอยู่สี่จุดนะครับสี่ลักษณะของกราฟสำหรับโดเมนและ range ก็จะฝากเราไปทบทวนนะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่โจทย์เขาจะถามถึงก็คือแอมพลิจูดและคาบครับเพื่ออะไรครับไปสร้างกราฟก็ได้นะครับแล้วก็นำไปใช้ต่อในเรื่องของถ้าเป็นวิชาอื่นก็เป็นวิชาฟิสิกส์นะครับหาความยาวคลื่นนะครับหาแอมพลิจูดของของคลื่นอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้มาดูครับฟังก์ชัน sin และ cos ก็คืออะไรครับแอมพลิจูดครับจุดแรกที่เราต้องต้องทำความเข้าใจสรุปหลักการก็คือ A A สุดเลยนะครับก็จะบ่งบอกถึงแอมพลิจูดของคาบครับแอมพลิจูดเป็นเท่าไหร่หาได้จาก f ของ A จะมีเฉพาะฟังก์ชัน sin และ cos เท่านั้นฟังก์ชันอื่นไม่มีนะครับสำหรับแอมพลิจูดคาบครับฟังก์ชัน sin และ cos มีความยาวคาบเป็นสองพายและส่วนกลับของเขาก็คือ cosec กับ sec ก็จะมีความยาวคาบเท่ากับ sin และ cos คือสองพาย tan ครับมีความยาวคาบเป็นพายและก็ส่วนกลับของเขาคือ cot ก็มีความยาวคาบเป็นพายครับสรุปมี sin cos ครับ cosec กับ sec ความยาวคาบสองพาย tan และ cot ความยาวคาบพายนะครับต่อไปข้อสอบข้อที่หนึ่งครับแอมพลิจูดและคาบของฟังก์ชันนี้นะครับมาดูครับแอมพลิจูดและคาบนะครับหาได้จากไหนตัวหน้านะครับบ่งบอกถึงแอมพลิจูดนะครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับอันนี้ฟังก์ชันอะไรครับฟังก์ชัน sin ดังนั้นมีแอมพลิจูดเป็น f ของสองครับเท่ากับสองดังนั้นได้แอมพลิจูดเป็นสองต่อไปคาบครับคาบนะครับของฟังก์ชัน sin ก็คือสองพายตั้งไว้ครับแล้วหารด้วยอะไรครับสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x ก็คือสองก็จะได้สองตัดสองนะครับเหลือพายครับดังนั้นข้อนี้ตอบเลยครับแอมพลิจูดสองคาบเป็นพายตอบข้อสามนะครับเฉลยสามครับนะครับต่อไปข้อสองอ่าสำหรับข้อนี้ ข้อที่สองครับ ฟังก์ชัน cos นะครับ ฟังก์ชัน cos ดังนั้นก็จะมีค่ามี amplitude ครับอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น f ของลบสองก็จะมีค่าเท่ากับสองครับ เป็นบวกเสมอ ค่าของ cos ครับ เอาสองพายตั้งครับ หารด้วย สัมประสิทธิ์หน้า x นะครับ มองไม่เห็นหน้า x เนี่ย มองไม่เห็นแต่มีอยู่คือหนึ่งนะครับ ดังนั้นสองพายส่วนหนึ่งก็จะได้ปลายเป็นสองพายครับ ก็จะมีตอบข้อไหนครับ ข้อหนึ่ง amplitude สองคาบสองพาย เอ้า ตอบได้เลยครับข้อหนึ่งอ่า ฉะนั้นตอบหนึ่งครับ ต่อไปครับ ข้อที่สามครับ amplitude และคาบของฟังก์ชัน y เท่ากับลบ cos x ส่วนสอง ลบด้วยสามพายและบวกด้วยสี่นะครับ ฟังก์ชัน cos ดังนั้น amplitude มองด้านหน้าครับ ข้างหน้าบอก am ครับ ก็จะกลายเป็น absolute ของมองนะครับ มันคือลบของอะไรครับ มองไม่เห็นอยู่คือหนึ่งก็คือลบหนึ่งนั่นเองครับ ดังนั้นถอด absolute ออกมาครับ กลายเป็นหนึ่งนะครับ ก็มีน่าจะตอบมี อ้าว ตอบได้เลยครับ คือข้อสองครับ ไม่ต้องไปหาคาบแล้วนะครับ ก็ตอบได้เลยอ่าแต่ว่าหาคาบหน่อยเนาะ แล้วก็หาได้นะครับ อ่า ย่อตัวเองนิดนึง บังนะครับ โอเคครับ ดังนั้น คาบเราก็หาได้ครับ ฟังก์ชัน cos นะครับ ก็จะมีคาบเป็นเท่าไหร่ครับสองพายตั้งไว้ครับสองพายตั้งหายแล้วสัมประสิทธิ์นะครับ ข้างหน้า x แต่มันไม่ใช่หน้า x นะที่อยู่ส่วนของ x นั่นคือหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับ ก็หารด้วยหนึ่งส่วนสอง สองพายครับ ตั้งไว้กลับเศษเป็นส่วนเป็นหนึ่งส่วนสองเป็นสองส่วนหนึ่ง สอง สองเป็นสี่ได้สี่พายครับข้อนี้ ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยไม่มีนะครับ ความจริงคำตอบนี้ต้องเป็นสี่พาย ฉะนั้นขอแก้ไขตรงนี้เป็นสี่พายนะครับอ่าก็จะได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อสามครับต่อข้อสี่ครับ ข้อนี้ครับฟังก์ชัน sin ดังนั้น amplitude ก็มองด้านหน้า ด้านหน้าไม่ใช่ตัวนี้นะ แต่มันคือตรงนี้ครับจำนวนที่คูณอยู่ด้านหน้าฟังก์ชัน ก็คือ amplitude ครับ มันคือ f ของลบหนึ่งนะครับ ถอด absolute มาก็คือหนึ่งนะครับ ต่อมาครับคาบของฟังก์ชัน sin ก็ยาวสองพายครับสองพายตั้งหารด้วยสัมประสิทธิ์ของหน้า x มันก็คือสามส่วนสองกลับเศษเป็นส่วนเลยได้ไหมฮะ ขอคิดลัดอย่างนี้ครับกลับเศษเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจากสามส่วนสองเป็นสองส่วนสาม สอง สองเป็นสี่จึงได้เป็นสี่พายส่วนสามครับ ข้อนี้ครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบข้อ แอปเอ่อแอม amplitude เป็นหนึ่งคาบสี่พายส่วนสามตอบข้อสี่นะครับ เฉลยสี่ครับ ต่อไปข้อห้าครับ sin ฟังก์ชัน sin นะครับ amplitude ก็ อ่าตอบได้เลยครับคือสามคิดในใจเลยนะครับ absolute ของลบสามคือสามคาบสองพายตั้งไว้ กลับเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจากสองส่วนสามเป็นสามส่วนสองตัดทอนนะครับ จึงเหลือแค่สามพายครับข้อนี้ตอบ ข้อสามนะครับอ่าเฉลยสามครับ โอเคครับต่อไปข้อหกครับ amplitude และคาบของฟังก์ชันฮะ ฟังก์ชัน tan นะครับฟังก์ชัน tan ดังนั้น amplitude ไม่มีนะครับ ไม่มีนะนะครับต่อไป คาบครับคาบความยาวคาบของ tan คือพายครับตั้งไว้หารด้วยสัมประสิทธิ์ หน้า x ก็คือสี่ จึงตอบเป็นพายส่วนสี่ amplitude ไม่มีและมีความยาวคาบเป็นพายส่วนสี่มันมีข้อไหนครับไม่มีมีสองข้อเนาะแต่ว่าคาบเนี้ยเป็นสี่พายกับพายส่วนสี่ฉะนั้นตอบข้อสี่ครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อไปข้อเจ็ดครับ จะเป็นฟังก์ชัน cosec ดังนั้น cosec จะไม่มี amplitude นะครับ ไม่มี และความยาวคาบก็จะเป็นเท่ากับส่วนกลับมันเป็นส่วนกลับของ sin เนาะฉะนั้นก็เท่ากับ ความยาวคาบเท่ากับ sin นะก็เป็นอะไรครับสองพายนะฮะ ตั้งไว้แล้วหารด้วยอะไรครับ สี่ส่วนสามกลับเศษเป็นส่วนเป็น คูณด้วยสามส่วนสี่ สองตัดทอนกับสี่นะครับจะกลายเป็น สามพายส่วนสองครับข้อนี้ตอบสามพายส่วนสอง แอมพลิจูดไม่มีคาบสามพายส่วนสอง แอมพลิจูดไม่มีมีสองข้อและคาบเป็นสามพายส่วนสองฉะนั้นตอบข้อหนึ่งครับ อ่า ต่อไปข้อแปดครับ แอมพลิจูดและคาบของฟังก์ชันนี้มันเป็นฟังก์ชันอะไรครับ sec sec ดังนั้น มันจะได้เลยครับไม่มีแอมพลิจูดครับ มีเฉพาะ sin กับ cos นะนะครับแอมพลิจูดต่อไปคาบครับก็เท่ากับเป็นครับเป็นส่วนกลับของ cos ฉะนั้นก็เท่ากับ cos เนาะคือสอง พายหารด้วยสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือ หกนะครับดังนั้นจะกลายเป็นสองพายส่วนหกตัดทอนเหลือ พายส่วนสามครับ มาดูครับตอบข้อไหน คาบไม่มี เอ่อแอมพลิจูดไม่มีคาบคือพายส่วนสามตอบข้อสามอ่าเฉลยไปแล้วนะครับอ่า ต่อไปครับ ข้อแปดครับต่อไปข้อเก้า y เท่ากับลบสามลบสอง cot นะครับเหมือนเดิมนะหาแอมพลิจูดกับคาบนะครับฟังก์ชัน cot แอมพลิจูดไม่มีนะฮะ แอมพลิจูดไม่มีคาบ cos เป็นส่วนกลับของ tan ดังนั้นเท่ากับ tan นะเป็นความยาวคาบเป็นพายแล้วหารด้วยสัมประสิทธิ์ด้านหน้า x ครับก็คือสองตอบเป็น พายส่วนสองครับตอบข้อไหนครับ แอมพลิจูดไม่มีและค่าเป็นพายส่วนสองตอบข้อหนึ่งครับ อ่าต่อไปข้อสิบครับ y เท่ากับลบสามลบสอง cos หก x ลบพายนะครับฟังก์ชัน cos มีนะมีแอมพลิจูดนะก็คือด้านหน้านี้ไม่ใช่ตัวนี้นะแบบนี้ผิดนะครับจำนวนที่คูณอยู่หน้าฟังก์ชันเท่านั้นนะครับก็คือลบสองครับดังนั้น f ของลบสองครับ จึงเท่ากับสองครับ ก็จะมีให้ตอบมีข้อเดียวครับข้อสี่นะครับทีนี้มาดูคาบครับว่าตรงกับพายเป็นพายส่วนสามไหม นะครับ ฟังก์ชัน cos นะครับคาบก็จะเป็นสองพายนะครับตั้งหารด้วยหกครับ ตัดทอนเหลือพายส่วนสามครับโอเคครับถูกต้องตอบข้อ สี่นะครับ ข้อสิบเอ็ดครับ ฟังก์ชัน sin นะครับฉะนั้นมี amplitude คือ f ของลบหนึ่งไม่ใช่เจ็ดนะครับไม่ใช่เจ็ดนะนะครับมันต้องเป็นตัวนี้นะดังนั้น f ของลบหนึ่งจึงได้หนึ่งนะครับ แล้วคาบก็จะเป็นเอาสองพายตั้งครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือสี่ ตัดทอนครับเหลือพายส่วนสอง แอมพลิจูดเป็นหนึ่งและค่าเป็นพายส่วนสองตอบข้อสามครับ และข้อสิบสองครับ แอมพลิจูดและค่าของฟังก์ชัน y เท่ากับลบสองบวกสี่ tan สองพายส่วนสาม tan ไม่มีแอมพลิจูดนะฮะ ก็ตอบว่าไม่มีฉะนั้นมีโอกาสตอบข้อสองกับข้อสี่นะตรงนี้นะต่อไปคาบครับถ้าหากจะเดาสมมุติว่าจะหมดเวลาก็ เดาสองข้อนี้นะนะครับคาบครับก็หาได้เอา tan เอาพายตั้งครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ สองเนี่ย สัมประสิทธิ์หน้าฟังก์ชัน x ก็คือสองส่วนสามกลับเศษเป็นส่วนเป็นเปลี่ยนฐานเป็นคูณเป็นเท่าไหร่ครับสามส่วนสองตอบ สามพายส่วนสองครับข้อนี้ ยังไงฮะสามพายส่วนสองฉะนั้นตอบข้อสองครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับมีข้อสอบให้เราได้ฝึกฝนเพียงสิบสองข้อนะครับเราก็ไปสืบค้นหาโจทย์เพิ่ม ความรู้ของตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับก็ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ